สบายดีสบายดีทุกคนมื้อนี้ก็อยู่กับตู่นน้อยคือเก่าเนาะทุกคนมื้อนี้ก็ตอนนี้ก็ใกล้สิเพลแล้วเนาะสิบโมงตู่นน้อยขึ้นมาเฮ็ดกิน แต่มาแต่นาตอนเช้าตู่นน้อยก็บ่ได้ถ่ายทุกคนเบิ่งซ้ำลงไปลกกะน้อยหนึ่งแล้วขึ้นมาเฮ็ดกิน ตอนนี้เราก็กำลังต้มน้ำไว้เนาะกันสิต้มไก่คั่วไก่แล้วก็ต้มไก่ตำบักหุ่งมื้อนี้ตู่นน้อยก็ขึ้นมาเกียมสิเฮ็ดกินท่าเขาเจ้า มื้อนี้ได้คนมาลกกะให้สามคน ได้อั่นคนมาลกกะให้สามคน ได้ไทบ้านสมสะอาดพี่น้อง หาไทบ้านเราน่ะบ่มีจักคน ก็เลยอั่นได้ไทบ้านสมสะอาดสามคน ตอนนี้เราก็ต้มน้ำไว้แล้วเนาะก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ก่อนสิเข้ารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจตู่นน้อยแหน่เด้อ บรรยากาศทุกคน บรรยากาศมื้อนี้ก็ธรรมดาบ่แดดร้อนปานใด
แก้วใกล้อยู่เนาะ
<laughs> ยัง <laughs> มาเว้าเพียง นี่นะบ่บ่ได้เป็นบ้า ถิ่มเพียงลงมา นี่เนาะทุกคนตอนนี้เราก็ต้มน้ำไว้คั่วไก่ โดยเดี๋ยวอันนั้นก็เขาเจ้าดำนา นาน้าสาวมื้อนี้ก็ออกมาดำนาเจเลน
ไปแล้วก็โง่ขึ้นอีก
เนาะพี่น้องบรรยากาศโอ้ไคแหน่แต่แดดตอนสิขึ้น พาพี่น้องเบิ่งคนดำนา ดูดำว่าแห้งที่สามพ่อลูกนี่ <laughs> สิแล้วละสมพอจังแล้วไว้แหละ
มาสวยโพดมื้อนี้นะ
<laughs> ก็ซั่นแหละแต่เฮิงเนาะลุงแหวงดำนาสามพ่อลูกผู้มีแต่ผู้ดำไว้ไว้
คนกล้ามาแต่หน้าพุ่น
คนกะมาแต่นาลาวแดดตอนสิขึ้น
พวกลกกล้าได้หลายได้บ่มื้อนี้
เออ ได้ผู้หาหกสิบแล้วเด้ ผู้ทางนั้นเขาเจ้าก็ลกกะ ได้ไทบ้านสมสะอาดมาลกกะให้มื้อนี้สามคน หาไทบ้านเราก็บ่มี
กาบหนึงได้หลายเติบเนาะเขาเจ้า
เออเจ้าว่าสิได้ผู้ละร้อยจักเขาเจ้าสิขึ้น
ได้เงินหนึ่งแสนกว่าอยู่
อืมมันละพัน <laughs> ครั้งแรกในชีวิตจ้างลกกะมัดละพัน <laughs> ปีกายปีกายยังบ่ทันฮอดเนาะ ปีนี้เงินขึ้นแล้วฮอด
ถึงคือแล้ว
เออขึ้นเบิดซุแนว เงินขึ้นเครื่องก็ขึ้นลกกะก็ขึ้น <laughs> ลกกะก็มัดละพัน สิไปเกียม สิไปเกียมคั่วไก่ก่อนบัดนี้พี่น้อง สวยแหละ
ทุกคน ตอนนี้ตู่น้อยก็คั่วไก่แล้วเนาะ หลังจากที่ว่าลกขนเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าตอนลกขนตู่น้อยก็บ่ได้ถ่ายทุกคนเบิ่ง เพราะว่าตู่น้อยตั้งกล้องไว้นะ มันล้ม ตู่น้อยก็เลยบ่ถ่ายเอาเลยตอนนั้น มาตัดเอาตอนคั่วเลยเนาะ เพราะว่าตู่น้อยก็ฟ้าวแหน่ เพราะว่ามันสวยแล้ว ย้านเขาเจ้าหิวข้าว ย้านคนหลกกล้าขึ้นมาก่อน ตู่น้อยก็เลยต้องฟ้าวคั่วแล้วก็ฟ้าวต้มให้เขาเจ้ากิน ตู่น้อยก็สิถ่ายบรรยากาศ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะ ตอนคั่วไก่แล้วก็ตอนต้ม ว่าตู่น้อยก็อยู่ไกลกับโทรศัพท์ ตู่น้อยก็เลยบ่ได้เว้า แบบว่าเว้าดังก็บ่ได้เนาะ ย้านอันนี้ ตู่น้อยบ่ได้เว้าดัง ย้านบ่ได้ยินเนาะ ตู่น้อยก็เลยต้องมาอัดเอา ก็ขอโทษนำทุกคนหลายๆเด้อที่ว่าเสียงบ่เป็นธรรมชาติ เว้า ถ้าว่าเว้าบ่ม่วนเว้าผิดบ่อนใดก็ขอโทษนำ
นี่เนาะทุกคนตอนนี้เราก็เอาลงหม้อเรียบร้อยแล้วปรุง
ทุกคนนำเด้อ
ใส่เกลือแป้งนัวเรียบร้อย
ตู่น้อยก็เลยมาอัดเอาเนาะ เพราะว่าตู่น้อยตั้งกล้องไว้ไกลย้านมันบ่ได้ยิน
ใส่หัวสิไคใส่ส้มใบมะขามให้มันหอม บ่แก้คาวเนาะทุกคน
ถ้าว่าสิเว้าดังเกินก็ย้านเขา
ใส่ใบมะขามแก้คาว
หัวขวัญหั้นนะ
ใส่หัวสิไคแหน่ให้มันหอม
<laughs>
ปรุงเราก็ใส่เกลือแป้งนัวเรียบร้อยแล้ว
เราคั่วไก่มันก็บ่ได้ง่ายเนาะทุกคนเพื่อมันสิแล้ว
ถ้าว่ามีคะนอเราก็สิใส่คะนอนำเนาะ
เพื่อเราสิตัด
แต่ว่าคะนอเราบ่ได้เอามานำ
ปีกตัด ขาตัดแข้งมันออก แล้วก็เอาเครื่องในมันไปไล่อีก
ถ้าอยู่บ้านเราก็สิใส่รสดีนำให้มันนัว
มันก็บ่ได้ง่าย ก็เหิงเติบเนาะ เพื่อตู่น้อยสิคั่วเรียบร้อย เพื่อสิได้ต้ม
อืม
ก็
ต้มไก่แชบๆทุกคน
เป็นซาวสามสิบนาทีเนาะ <laughs>
บรรยากาศอยู่ทุ่งนา
เพื่อตู่น้อยแล้ว ถึงว่าเป็นแนวนี้ตู่น้อยก็เฮ็ดเป็นอยู่เด้อ ก็บ่ได้สู้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ เรื่องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็ตู่น้อยก็พอเฮ็ดได้อยู่ ก็บ่ถึงขั้นว่าเก่งปานใด ก็สิถ่ายพี่น้องเบิ่ง
นี่เนาะทุกคน ตอนนี้ก็หม้อก็พดแล้วเนาะ เฮาก็ต้มใช้เวลาเหิงเติบแล้ว ตู่นน้อยก็สิปรุงขึ้นไปแต่งแล้ว นี่พดคักแล้ว ต้มไก่พดคักแล้ว ตู่นน้อยก็สิขึ้นไปแต่งพาข้าวก่อนเด้อทุกคน เพราะว่าบ่มีคนจับกล้องให้